สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการของเราดู
ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปีดปิดปิดปิดตริดปิดปีด
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะไปเข้าบ่อนคาสิโน
ครับ ครับผม
ต้องพาเธอไปด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะเธอเธอเป็นเครื่องรางของขลังเลยครับ
ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับเธอชื่อสายป่านครับ
อ๋อ
จะเข้าคาสิโนต้องมีสายป่านยาวครับ
คือถ้าเกิดเข้าไปสายป่านน้อยนี่อาจจะ drop ออกมาก่อนได้
โอ้ยถ้าทุนน้อยตายก่อนครับ
ครับผมแต่ว่าวันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อ
เออ
เอส เอ็ม เอส เราได้เหมือนเดิมที่ สี่สองสองหนึ่งสี่สองสี่ ครับ
ถูกต้องแล้วครับก็ไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องสายป่านของเราในวันนี้เนี่ยเป็น Pretty เอ็ม ซี
อืม
เออจะน่ารักขนาดไหนไปดูในช่วง
Dream Girl
อุ๊ยสาวแก้มยุ้ยตาโตคนนี้ เธอมาพร้อมกับหน้าอกพับดี ที่เรียกว่าอึมได้ใจสุดๆ เธอผ่านงานมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบ ถ่ายรายการหรือถ่ายโฆษณา และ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 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เธอยังโชว์ความเซ็กซี่มาแล้วอีกหลายเวทีอีกด้วย โอ้ยใครที่ชอบสาวไซส์เตอร์รับรองว่าเธอไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนละค่ะ แล้วจะมัวรอช้าอยู่ทำไม ไปรู้จักกับความโตโตเอ้ย ความเป็นตัวตนของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ กับน้องสายป่าน รองอันดับ สาม เอ็ม ยี่สิบห้า Thailand Sexy Idol สองพันสิบสาม จ้า
ตอนนี้มาอยู่ในช่วง Dream Girl กับสายป่านสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกเข้าคาสิโนต้องพาสายป่านไปครับ
ใช่ครับผม
ปกติเป็นผู้หญิงแนวไหนครับสายป่าน
เป็นคนรั่วๆฮาๆค่ะ แล้วก็ลุยๆ
เอาเหรออ๋อวันนี้ไม่รู้เหรอฮะว่าต้องมาถ่ายรายการออกทีวี
เหรอ ครับ
ทำไมใส่กางเกงขายาวอย่างนี้ล่ะฮะฮะ
ครับผม
ก็ไม่ได้จะโชว์ขาจะโชว์ข้างบน
อ๋อไหนๆจะพับแล้วก็พับให้มันเท่ากันนะฮะ
เออ มีดีข้างบน
ครับโอ้กลายเป็นบ้านน้ำท่วมไปเลยโดยโดยปริยายนะครับโอ้โห
เออ
เอาลงเลย
เดี๋ยวพี่ช่วย
เอาข้างบนลงมาด้วยเอาข้างบนลงมาด้วย
เออนะ
เออเออ
เดี๋ยวพี่ช่วยถอดออกเฮ้ย
ครับผมครับผมครับครับ
มาคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะ
แนะนำตัวเองนิดนึง
แนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สายป่านสลินพัฒน์นักเลิศพันธ์นะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
อ่ารัฐศาสตร์รัฐศาสตร์
ผลงาน ผลงานที่ผ่านมาก็ เอ็ม ยี่สิบห้า Sexy Idol สองพันสิบสามนะคะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เออ
เป็นการประกวดเซ็กซี่อะไรลมแม็กซิมอะไร
เออ เอานี่ออกหน่อยเนี่ยไม่
ว้
work ไม่
เอ
า
work ไม่ work ครับครับครับ
อ
ค่ะ
ไงต่อนะฮะ
อารมณ์อย่างนั้นค่ะ
ยังไงนะไม่ได้ฟังเลยครับเมื่อกี้นะฮะยังไงนะฮะยังไงนะ
ลงลงลงประกวดอะไรนะฮะลงประกวดอะไรนะฮะ
เอ่อ เอ็ม ยี่สิบห้า Sexy Idol ค่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
เป็นการประกวดเซ็กซี่ค่ะ เหมือนบอก เอฟ เอส เอ็ม Maxim อะไรประมาณนี้
อ๋อ อ่าแปลว่าแปลว่าเป็นสาวเซ็กซี่อยู่แล้วมาสายเซ็กซี่
ค่ะลัสอะไรประมาณนี้ ค่ะ ก็ผลงานที่ผ่านมาก็ถ่ายลัส
อ๋อ ครับ
อ่ะฮะ
ลัช
Rush Magazine เอฟ
อ่าอ่า
เอส เอ็ม
ครับโอ้
Maxim ก็
อืม
ทุกทุก
คือทุกเล่มแล้วว่างั้นเถอะอ๋
ค่ะใช่
โอ้โหแล้วชอบไหมกับการถ่ายแบบแบบเซ็กซี่แบบเนี้ยถามจริงๆต้องมีใจ
อ
ก็
รักนิดนึงนะ
ก็สนุกดีค่ะกะว่าแบบเก็บไว้ดูตอนแก่อะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วตอนถ่ายมันก็ต้องมีคอนเซปต์คอนเซปต์ของเราคืออะไรฮะ
อืมอ่า อ่า
หนูอยากได้คอนเซปต์แบบเซ็กซี่ที่มันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่ว่าเวลาได้ถ่ายปุ๊บก็ได้ถ่ายเป็นบิกินี่อย่างเดียวเลย
ยังไงเซ็กซี่ผู้ใหญ่ยังไงใส่ใส่ชุดคอคอ
อ๋อผู้ใหญ่เออเป็นยังไง
ไม่ใช่
กระเช้านุ่งผ้าถุง
เอออย่างนั้น
แบบเซ็กซี่
เนี่ยฮะ
อย่างนั้นพี่ว่าไปอยู่ไปอยู่ไอ้
แบบว่า
เนี่ยฮะ
เหมือนพวก
นี้ดีกว่าหนังสือชีชีวะดีกว่า
เหมือนพวกซีทูอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบสายซีทูแต่ก็แบบไม่เคยได้งานถ่ายแบบซีทูอะไรอย่างงี้นะ
ซีทู ตอนนี้ทีมงานเรามีชุดซีทูมาให้กับน้องสายป่านครับ
เออ นะครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับครับผม
แป๊บนึงนะครับผมเอาซีทูมาให้นะฮะ
ยัง ยินดีครับมาเลยฮะ
เออนะครับผมนี่ครับผ
อ่าโอ
โอเคค่ะ
ม
้เป็นเสื้อทีมงานอาจจะเหม็น
นะครับตัดตัดอ้อยมา
นิดนึงนะครับ โอ้ยนี่แม่เสื้อหรือผ้าเช็ดตีนนะครับเนี่ยฮะฮะเหม็นมากเลยครับ โอ้
เออเราจากใส่ซีทรูแล้วก็บางๆแต่ว่าเห็นข้างในเป็นเป็นแบบ
ค่ะ ใช่ อ่าเซ็กซี่แบบใช่ใช่
บราหน่อยนะฮะ
โอ
ค่ะ
โอ้้ย
พูดซะขนลุกเลยนะ
พูดได้สักหิวเลยนะฮะ
ในตัวเราเราชอบส่วนไหนมากที่สุด
ก็ตอน
หุ่นนะเอาหุ่น body เราอะ
อ๋อชอบเอวค่ะ
เอวเพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะ
อืม
ก็มันเป็น
มันเล็กหรือว่ามัน
อย่างนี้เลยใช่มันเล็กเอวเล็ก
เอวเท่าไหร่คะ
เป็นนาฬิกาทราย
เอวยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณนี้
อ๋อไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหมฮะขอดูหน่อยได้ไหมฮะ นี่นี่นี่
นะฮะ
คุณไปตีตูดน้องเขาได้ยังไง
เออช่วงหน้าอกเท่าไหร่ครับหน้าอกหน้าอก
ครับ
ก็สามหกยี่สี่สามห้าค่ะ
เอาตอนนี้กี่เดือนแล้วฮะเนี่ยตอนนี้กี่เดือน
ครับผมไม่ใช่ครับผม
ใกล้แล้ว
แหม
ใกล้คลอดแล้วค่ะ
ครับแต่งตัวโคตรรัดกุมเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรเออ
ไม่รู้จะเล่นอะไรเออ
เพราะหนูรู้ว่าเป็นพี่หนูเลยแบบอย่างนี้เออ
โอ้
เออนะฮะ
อ่ะปกติแล้วเวลาดู เพศตรงข้ามอ่าชอบดูอะไรของฝั่งตรงข้ามมากที่สุด
ชอบดูหุ่นค่ะ
คุณต้องเป็นไงครับบางคนชอบแบบผอมๆแบบพี่ตูนบอดี้สแลม
ต้องแบบมี ไม่มา ชอบแบบ
ล่ำๆแบบ
พี่แท็กพลันยู
อ๋อล่ำๆล่ำๆรอยสักสำคัญไหมสำหรับเรา
อืม การเงินสำคัญกว่า
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่าเลือกผู้ชายนี่สเปคก่อนนะสเปคก่อน
ชอบคนกวนๆแล้วก็หุ่นดีๆแต่งตัวดีๆอะไรประมาณ
อืม
แต่เห็นที่ควงมาไม่ใช่ผู้ชายนี่
เนี้ยค่ะแบบมีมีสไตล์อ่ะ
เอ
ฮะ
อบริการคนเนี้ย
ที่ควงมาไม่ใช่ผู้ชายมันยังไงฮะ
ก็ไม่เคยเจอผู้ชายดีเคยแต่ผู้ชายแบบ
อ๋อ
ขอตังอะไรอย่างเงี้ยไม่
อ๋
ฮะ
เอา
โอ
อไม่มาเจอ้พวกเราแล้ว
โอ้อันนี้ยังไงฮะ
พวกเราจะขอมากกว่าตังค์อีกนะฮะ
เจอแต่อย่างนี้ก็เลยแบบไม่เอาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าลองลองคบแบบใหม่ดู
ก็คบแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่า
อ๋อคบมาแล้วเหรอคบมานานแล้วเหรอเออ
คบมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าพอเลิกกับใครแบบเลิกกับแบบนี้ไปปุ๊บก็ไปเจอผู้ชายปุ๊บ
อ่าอ่า
เลิกกับทอมไป
ก็ อ่านั่นแหละก็เจอ
เลิกกับแบบนี้เดี๋ยวเขาคิดว่าเราคบกับเกย์
ก็เจอแต่ผู้ชายที่เข้ามาแบบ
เออ
ขอตังค์มาใช้รถเรามาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอามาเล่าช่วงเบรกสามไอ้ไอ้ช่วงผู้ชายขอตังค์เนี่ยพี่โคตรอยากรู้เลย
เอ อ นะฮะอันนี้มันลงมาอีกแล้วนะครับปัดขึ้นไปครับ
อ่ะ
เออ
ผม
อืม
คุณจะปัดผมออกหรือว่าคุณจะดึงเสื้อลงครับ
ผมว่าดึงดึงออกไปทีละชิ้นไหมฮะถามคำถามหนึ่งชิ้นออกทีละชิ้น มาพูดถึงเรื่องของการเมื่อกี้บอกว่าก็ต้องดูที่ปัจจัยด้วย
Option option
option
อือฮึ
สำคัญไหม
ไม่สำคัญนะคะปกติอะแบบ
ไม่เมื่อกี้บอกว่ารอยสักไม่สำคัญแต่ปัจจัยสำคัญกว่าไง
เออ
ก็คือชอบคนทำมาหากินรู้จักใช้เงินทำมาหากินอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ อย่างเราเนี่ยเป็นนางแบบมีรายได้แบบประมาณนึงแหละ
ใช่
อืม
ผู้ชายต้องมีรายได้ประมาณไหน
ถ้าถ้าในณตอนเนี้ยค่ะก็คือโอเคยังไงก็ได้แต่ว่าไม่อย่าอย่ามาเกาะก็พอแล้วเพราะว่าเจอ
ยังไงก็ได้อะ
อ๋อ
เกาะมาเยอะแล้วก็แต่ถ้าใน
เจอเกาะมาเยอะ
โอ้
คือเป็นคนชอบเที่ยวทะเลนะฮะไปเจอเกาะเยอะมาก
ครับผมนะฮะ
อ่ะคือ
เลย
ไม่คนละเกาะกันนะครับอันนี้เกาะแดกนะฮะ
แบบว่า ถ้าในถ้า ถ้าในแบบว่าเอ่อชีวิตที่จะต้องแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆก็ขอให้มีรายได้มากกว่าเราแล้วกัน
อ๋อโอ้โหแล้วรายได้เรานี่ก็อย่างน้อยก็ต้องหกหลักอะ
อ๋อมี เออเออเออ
อืมใช่
ใช่ไหมอย่างน้อยก็หกหลักตัวหน้าไม่ใช่เลขหนึ่งแน่นอน
ครับผม
รายได้มากกว่าเรานะฮะ
เออ
โอ้โห
ก็ถ้ามีน้อยกว่าก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
อ๋
อ๋อ
ถ้าหาได้น้อยกว่าเราก็ไม่เอา
อ
ไม่เอาด้วย
ไม่เอาค่ะ
ปกติเป็นสาวปาร์ตี้ไหมครับ
ตอนนี้ชิลแล้วค่ะไม่ค่อยเต้นแล้ว
เอ
อ๋อ
อ
เมื่อยแล้ว
ยังไงฮะไปนั่งไปนั่งกงกง
นั่งนั่งกิน
นั่งแบบว่า
ยาดองครับผมนะฮะ
นั่งแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นชิลแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นั่งกินกินเหล้าร้านข้าวต้มแล้วนะฮะ
<laughs> นั่งสั่งข้าวต้มแก๊บกับแก้มครับแล้วซัดลีโอไป
ใช่ นั่งแบบร้านข้าวต้มกุยแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นั่นนะฮะ
ไม่ไม่แบบ
เออ
ใช่
วิธีการถ้าสมมติว่าคนจะมาจีบเราแบบเนี้ยนะครับ ชอบให้มาจีบกลางวันหรือกลางคืนมากกว่ากัน
ชอบให้มาจีบแบบเซอร์ไพรส์
ยังไงอ่ะ
แบบ
มาตอนทักตีสามอะเซอร์ไพรส์เปิดหน้าต่างมาแอด
พอ add มา ไม่แบบพอ
ถีบประตู
สายป่า
ถีบประตูห้องเลยเฮ้ยปาน
พอ add มาปุ๊บแบบหรือไม่ add มาหรือว่าก็มาฝากเพื่อนมาอะไรอย่างนี้แบบว่าให้มันดูแบบให้เราสงสัยอะ
คือยุค ยุคเนี้ยโทรศัพท์มือถือมันมีระบบไลน์ผู้ชายที่ไม่รู้จักแล้วโทรมาในไลน์เนี่ยคุยด้วยไหมครับ
ไม่ค่อยคุยค่ะถามว่าใครอะ
เฮ้ยหล่อด้วยหล่อด้วย
ตรงสเปคเลย
อ๋อหนูรู้สึกว่ารูปมัน fake อะทุกวันเนี้ย
เออ
เออเอาเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันก็สามารถแต่งหน้ากันได้
ใช่อย่างแอปสามร้อยหกสิบนี่แบบว่าเปลี่ยนผีเป็นคนอะพี่
ที่บอกว่า add มาแล้วเซอร์ไพรส์ยังไงยังไง
เซอร์ไพรส์ก็คือแบบว่าเออนี่เราเอามาจากเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคนนี้อะไรก็คือต้องรู้จักเพื่อนเรานิดนึงไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่รู้จักเลยเพราะว่าล่าสุดเพิ่งมีแบบว่าคนอายุประมาณสี่สิบกว่า
อ๋อ อ่าอ่า มีสะพานหน่อย ครับ
add มามาขอเลี้ยงอะไรอย่างงี้หนูก็แบบว่า
อ๋อ เขาก็อาจจะได้เบอร์เรามาจากเพื่อนๆว่า
เอามาจาก Facebook หนูขายของไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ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 
<laughs> นั่นแหละก็เลยแบบว่า add มาแบบว่าขอเลี้ยงก็ present ในหนูอายุเออเขาอายุสี่สิบกว่านะอะไรเงี้ยอืมมีหอแถวคลองสอง
อ่าอ่า โอ้ย
มีสนามคอกม้าอยู่นู่นนี่อะไรก็ present เต็มมาเต็มที่หนูก็ไม่ตอบหนูก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะพอดีว่าหนูลูกมีพ่อมีแม่ค่ะหนูยังคิดว่าหนูทำงานหาเงินได้อยู่ยังไม่ต้องพึ่งเรื่องแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็กัดกัดนางไป
เออเออเออ อ๋อ อ่า
ครับผมนะฮะแล้วหายไปไหม
ก็นางก็บอกว่าอ๋อขอขอโทษครับโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกนางก็แบบตื้อๆบอกว่าก็คิดซะว่าเป็นงานเหมือนกันละกันหนูก็เลยบอกว่าสำหรับหนูไม่คิดว่าเป็นงานค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้รับงานประเภทนี้
อ่า
เวลาเขามาเสนอเดือนนี้เขาเสนอเดือนเท่าไหร่
คนก่อนนี่ให้มินิคันนึงแล้วก็
ยังไงยังไงคือรู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะไปเที่ยววิป
อ่าไปไปสถานที่เที่ยวอ่าอ่า
อ่าไปวิปไปวิปเสร็จแล้วทีนี้ก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะกาดเหรอ
อืมกาดกาด
อ่านั่นแหละเขาให้มาสะกิดแล้วก็แบบเรียกแล้วก็บอกว่าเนี่ยมี แบบ
พี่คนนึงอ่ะพี่คนนึงอ่า
อ่าอันนั้นแหละเอออยากอยากอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยเห็นชอบอะไรอย่างงี้
พี่เพชรจ้าก็อยากคุยด้วยอ่าแล้ว
นู่นนี่
อ่า
ไงต่อ
อะไรอย่างงี้แล้วบอกว่าเออเนี่ยให้มินิคันหนึ่งแล้วให้เงินสดเดือนละหกหมื่นนะ
อ่า โอ้
อะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็กลัวๆงงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้ามาตอนนี้ไม่เหลือครับ
เขาก็บอกว่าเขาว่าเป็น
หกหมื่นกับพี่นี่
เขาก็บอกว่าเขาเป็นสสนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เออหนูก็บอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรประมาณขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
พี่พี่เพชรจ้าก็เป็นสสเหมือนกันช่วงนี้
ค่ะ
ยังไงให้ไง
เป็นสาวเสียบเสียบตลอด
เสียบแล้วสาวเสียบสาวเสียบสาว
เออ
ใช่
อ่าอ่าอ่าต่อต่อดีกว่า
นะฮะ
นะครับผู้ชายแบบไหนนะครับที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบเกิดอารมณ์ขึ้นมาได้
อื้อหือเงียบเลย
เออโอ้เสียงแอนนะ
เออ ใช่จิ้งหรีดร้อง
นะฮะ
ถ้าบอกเป็นเป็นคนที่แบบชอบเลยแล้วเห็นเลยได้ปะ
ก็แบบพี่แท็กเงี้ยเหรอ
เออ
นั่นแหละแบบ
อ๋อ
ละทวยเลยเหรอ
คนเดียวจริงๆอ่ะอืม
ทำไมอ่ะเขามีเสน่ห์ตรงไหน
ไม่รู้ เขาเป็นผู้ชายกวนๆมีรอยสักใช่ป่ะหุ่นก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ไหนบอกรอยสักไม่สำคัญไง
มันก็ไม่ได้สำคัญแต่พอมาอยู่ที่เขาแล้วมันแบบ
อ๋อมันลงตัว
มันมันมันดูดี
เออมันเออ
ลงตัว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นิกกี้พิมพ์ได้ไหมนิกกี้พิมพ์ขายกันเลย เฮ้ยทำไม
<laughs> เอ้ย
ไอ้แท็กนี่จะเลื่อนรอยตาม
ไม่ไม่เข้าพี่ผมเลยเนี่ย
จะเลื่อนรอยตามนิกกี้พิมพ์เลยนะเว้ย
ไม่เอา
เออ
อ่าถามถามคำถามนี้ก่อนว่าคิดยังไงกับ one night stand
คิดยังไงอะคะ
ใช่
ก็แล้วแต่แล้วแบบเออถ้าถูกใจก็ก็ไปก็ไม่ได้ซีเรียสนะเออก็ไม่ได้ซีเรียส
ก็โอเคไม่ได้ซีเรียส อ๋อ
อ่าแต่ก็ก็ป้องกันนิดนึงแล้วกันก็ไม่อยากแบบว่ามีผลมาตามหลัง
เออเออ แล้วในแก๊งแบบผู้หญิงที่เรารู้จักเนี่ยวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขา one night stand กันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะได้
อะไรเป็นองค์ประกอบที่เพื่อนเรามาเล่าให้ฟังว่า
เออ
เพื่อนมาเล่าให้ฟังก็บอกว่า
ต้องรอ
นั่นแหละนั่งรออ่ะก็ทุกคนก็ถามว่ารวยไหม
อ๋อ
ไม่รู้ว่าวันเดียวอะไรอย่างงี
อ๋อ
โอ้โห
้ก็เออ
แล้วไปบ้านเขาหรือให้เขามาบ้านเรา
อันนี้เพื่อนหนูส่วนมากจะไปกับเขานะพอเพื่อนแบบว่า อะไรอย่างงี้ featuring ใครมาก็ตอนนี้ก็ดังกันทุกคนอะไรอย่างงี้เป็นเจ๊ดัน
เออ เหรอ อ๋อหมายถึงว่าผู้ชายคนนั้นเป็นดารา
อืม
อ๋อมันเหมือนเหมือนไปลงของอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็ตอนแรกยังไม่ได้เป็น ตอนแรกยังไม่ได้เป็นหรอกก็แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังเริ่มเริ่มเข้าอะไรประมาณนี้
หมายถึงผู้ชาย
อ่า
ใช่แล้วพอแบบ
ไปลงนะ
กุ้งกิ้งกับเพื่อนหนูปุ๊บก็อ่านั่นแหละเจ๊เหมือนเจ๊อารมณ์เจ๊ดันเพื่อนก็จะแซวเจ๊ดันเจ๊ดันอะไรกันแบบว่า
อ่า หมายถึงว่าผู้หญิงช่วยทำให้ผู้ชายดังหรือผู้ชายช่วยผู้หญิงดัง
อ๋อ
ก็พอว่า featuring กันแล้วปุ๊บต่อมาไม่นานผู้ชายก็ดัง
อ๋อคือหมายความว่าไปลงหน้าหน้าทองเฮ้ยบอกพี่คนนั้นอยู่ไหน
อ่า <laughs>
พี่พี่ไม่ได้อยากดังอะแต่พี่อยากรู้
อืม
ว่ามันจริงหรือเปล่าพี่พี่ไม่
อ๋อ
จริง
ค่อยเชื่อใครง่ายๆต้องไป
จริง
อ๋อ
พิสูจน์
จริง
หมายความว่า
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
จริงเฮ้ ย
หมายความว่าผู้ชายกำลังจะเข้าวงการ
ใช่ก็แบบแคสงานมีโฆษณาบ้างนู่นนี่อ่าอะไรอย่างนั้น
พอไปมีข่าวกับพริตตี้ ก็เลย ก็เลยมีประเด็นว่าอ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเพื่อนเราเราเราเจอคน one night stand จนชินแล้ว
ชินค่ะ
แล้วสำหรับตัวเราอ่ะ
ของหนูไม่ค่อยอ่ะหนูหัวโบราณนิดนึงอ่ะ
เออแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าถ้าเจอถูกใจก็โอเค
รังเกียจอะไร
อ๋อ
เออ
อ๋อ
มามาเลยครับมากล้ามรอยสัก
เออ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเอา
เออถ้าพี่พี่แท็กมาปุ๊บไปเลย
พี่เอาสติกเกอร์ทูแปะเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้
แทททูแทททู
แทททูแปะ
เอาสติกเกอร์ถูก
เออ
เอาน้ำน้ำน้ำล้างรูปๆดึงออกปี๊ดเป็นรูปเลย
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการดูสวี
เย้
ได้เวลาฟิน
โรคจิตเหรอเป็นบ้าเหรอ
แอบตั้งกล้องถ่ายเวลามีเซ็ก
มันมีวิธี
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์